คุณเคยตัดสินใจตามสิ่งที่ควรจะทำ ตามที่สังคมบอก ตามที่ครอบครัวคาดหวัง หรือตามตรรกะที่แข็งกระด้างของสมอง แต่สุดท้ายกลับรู้สึกว่ามีช่องว่างขนาดใหญ่ ระหว่างความสำเร็จภายนอก กับความรู้สึกว่างเปล่าภายในไหมคะ นั่นคือสัญญาณที่บอกว่าเราได้ละเลยเสียงที่อ่อนโยน แต่ทรงพลังที่สุดในตัวเรา นั่นคือเสียงของหัวใจหรือสัญชาตญาณ การเป็นคนที่ฟังหัวใจตัวเองมากขึ้นนี้ ไม่ได้หมายถึงการใช้ชีวิตอย่างไร้เหตุผล แต่หมายถึงการให้ความสำคัญกับความจริงแท้ภายใน หรือ authenticity และคุณค่าหลักของเราในการตัดสินใจทุกเรื่อง ความสามารถในการเข้าถึงและเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง คือสุดยอดทักษะที่จะนำพาเราไปสู่ความพึงพอใจ และความสงบที่แท้จริง คลิปนี้นะคะ จะพาไปเจาะลึกกลยุทธ์ทางจิตวิทยา และเครื่องมือที่เป็นรูปธรรม ที่จะช่วยให้เราสามารถสร้างพื้นที่เงียบภายใน เพื่อฟังเสียงที่แท้จริงของเรา และพัฒนาความกล้าหาญที่จะทำตามสิ่งที่หัวใจบอกอย่างมีสติและยั่งยืนค่ะ ส่วนที่หนึ่ง รากฐาน การสร้างพื้นที่เงียบภายในตัวเรา เสียงของหัวใจนั้นแผ่วเบา มันไม่สามารถถูกได้ยินได้ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและเสียงรบกวน เราต้องสร้างสภาวะที่เหมาะสมเพื่อรับฟังมัน หนึ่ง การกำหนดช่วงเวลาไร้เสียงรบกวนในแต่ละวัน จงกำหนดเวลา สิบห้าถึงสามสิบ นาทีในแต่ละวัน อาจเป็นตอนเช้าตรู่หรือก่อนนอน ที่เราจะตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีอีเมล ไม่มีข่าวสาร ช่วงเวลานี้ไม่ใช่เวลาสำหรับการวางแผนหรือการแก้ปัญหา แต่เป็นเวลาสำหรับการอยู่เฉยๆ และรับฟังสิ่งที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา การสร้างพื้นที่แห่งความเงียบนี้ คือการปรับคลื่นความถี่เพื่อรับเสียงสัญชาตญาณ สอง การฝึกการสแกนร่างกายเพื่อตรวจจับสัญญาณ สัญชาตญาณมักจะแสดงออกผ่านความรู้สึกทางกายภาพ หรือ gut feeling จงฝึกการสแกนร่างกายเพื่อตรวจสอบว่าอารมณ์ของเราปรากฏที่ใดในร่างกาย เช่นความตึงที่ไหล่ ความรู้สึกหวิวในท้อง ความโล่งใจที่หน้าอก จงถามตัวเองว่า ร่างกายของเรากำลังบอกอะไรกับเราเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ ความรู้สึกเหล่านี้คือข้อความที่หัวใจส่งผ่านมาอย่างร่างกาย สาม การลดการบริโภคข้อมูลภายนอก เสียงภายนอกที่ดังเกินไปทำให้เสียงภายในของเราถูกกลบ จงฝึกการจำกัดการรับข้อมูลจากโซเชียลมีเดีย ข่าวสารหรือความคิดเห็นของคนอื่น การบริโภคข้อมูลที่มากเกินไปทำให้สมองยุ่งอยู่กับการประมวลผลสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้อง และทำให้เราพลาดสัญญาณที่สำคัญจากตัวเราเอง สี่ การใช้การเดินอย่างมีสติเพื่อความกระจ่าง การเคลื่อนไหวร่างกายเบาๆ ในขณะที่จิตใจสงบ มักจะช่วยให้ความคิดที่แท้จริงปรากฏขึ้น จงฝึกการเดินโดยไม่ฟังเพลง ไม่คุยโทรศัพท์ และจดจ่ออยู่กับการก้าวเท้าและการหายใจ ความคิดที่สำคัญที่สุดมักจะปรากฏขึ้นในช่วงที่เราไม่ได้พยายามคิด การเดินอย่างมีสติช่วยเปิดประตูสู่สัญชาตญาณ ส่วนที่ สอง การแยกแยะ เสียงหัวใจ เสียงสมอง และเสียงความกลัว เสียงทั้งหมดที่ดังอยู่ในหัวของเราไม่ใช่เสียงของหัวใจ การฟังหัวใจที่เก่งขึ้นมาจากการแยกแยะแหล่งที่มาของเสียงเหล่านั้น ห้า ความแตกต่างระหว่างสัญชาตญาณกับความกังวล สัญชาตญาณหรือ intuition มักจะมาอย่างสงบ ชัดเจนและเป็นกลาง ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นความรู้ที่มาพร้อมกับความมั่นใจ และมักจะมาถึงอย่างรวดเร็ว ความกังวลหรือความกลัว หรือ anxiety หรือ fear มักจะมาอย่างดัง เร่งด่วนและวุ่นวาย เต็มไปด้วยสถานการณ์สมมุติที่แย่ที่สุด และทำให้เกิดความตึงเครียดทางกายภาพ จงฝึกการถามตัวเองว่าเสียงนี้ทำให้เรารู้สึกถูกโจมตีหรือสงบ หก การตรวจสอบสัญญาณจากภูมิปัญญาที่สะสมมา สัญชาตญาณไม่ใช่เวทมนต์ แต่เป็นการประมวลผลข้อมูลในอดีตอย่างรวดเร็ว ที่จิตใต้สำนึกของเราทำได้ จงตรวจสอบว่าสัญชาตญาณนี้สอดคล้องกับบทเรียนที่เราเคยได้รับจากประสบการณ์ในอดีตหรือไม่ การเคารพในภูมิปัญญาที่เราสะสมมา จะช่วยให้เราเชื่อมั่นในสัญชาตญาณได้ง่ายขึ้น เจ็ด การตระหนักถึงคำพูดที่ให้ความรู้สึกสบาย เสียงของหัวใจมักจะใช้ภาษาที่เน้นความเป็นไปได้และความรัก ในขณะที่เสียงของสมองที่ขับเคลื่อนด้วยตรรกะ อาจจะใช้ภาษาที่เน้นหน้าที่และความคาดหวัง จงฝึกให้ระบุว่าคำพูดภายในของเรากำลังบอกว่าเราต้องทำหรือเราอยากทำ และให้ความสำคัญกับความปรารถนาที่มาพร้อมกับความสงบ แปด การใช้การเขียนโต้ตอบกับตัวเอง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจที่ยาก จงเขียนคำถามของเราลงในสมุดบันทึก แล้วจงใจให้ตัวเราอีกคนตอบคำถามนั้น โดยใช้สัญชาตญาณ การโต้ตอบนี้ช่วยให้เราเข้าถึงข้อมูลจากส่วนที่ลึกที่สุดของจิตใจ โดยไม่ให้สมองส่วนตรรกะเข้ามาแทรกแซงในการเขียน ส่วนที่ สาม การค้นพบคุณค่าหลักที่แท้จริง หัวใจจะบอกเราถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา การฟังหัวใจที่ดีที่สุด คือการเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่เราให้คุณค่ามากที่สุด เก้า แบบฝึกหัด ถ้าเงินไม่ใช่ปัญหา จงจินตนาการว่าเรามีเงินเพียงพอที่ไม่จำเป็นต้องทำงานอีกต่อไป และไม่มีใครตัดสินเรา จงถามตัวเองว่าเราจะใช้เวลาในชีวิตที่เหลือในการทำอะไร คำตอบแรกที่ปรากฏขึ้นมักจะเผยเผยถึงคุณค่าหลักที่แท้จริงของเรา จงใช้คุณค่าเหล่านี้เป็นเกณฑ์ที่ชัดเจนที่สุดในการวัดว่าการตัดสินใจของเราสอดคล้องกับหัวใจหรือไม่
สิบ การกำหนดหลักเกณฑ์ที่ต่อรองไม่ได้ จงกำหนดขอบเขตและเงื่อนไขที่เราไม่สามารถประนีประนอมได้ในชีวิต เช่นเราจะไม่ทำงานในองค์กรที่ไม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เราจะไม่เสียสละเวลาของครอบครัวหลัง สิบแปด นาฬิกา การกำหนดหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนเหล่านี้ เป็นการให้เกียรติเสียงของหัวใจล่วงหน้า และช่วยให้เราตัดสินใจปฏิเสธสิ่งที่ขัดแย้งได้ง่ายขึ้น สิบเอ็ด การเรียงลำดับเป้าหมายตามความสุขลึกซึ้ง จงทบทวนเป้าหมายทั้งหมดที่เรามี แล้วถามตัวเองว่า เป้าหมายนี้ทำให้เรามีความสุขลึกซึ้ง หรือความสุขชั่วคราว สัญชาตญาณมักจะนำเราไปสู่สิ่งที่ให้ความสุขที่ยั่งยืนและลึกซึ้งกว่าความพึงพอใจที่ฉาบฉวย การให้ความสำคัญกับเป้าหมายที่เชื่อมโยงกับความสุขที่แท้จริง คือการฟังหัวใจ สิบสอง การเข้าใจความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ในความหงุดหงิด ความหงุดหงิด ความเบื่อหน่าย หรือความขับข้องใจที่เกิดขึ้นซ้ำๆ มักเป็นเสียงของหัวใจที่ถูกละเลย จงถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่ความหงุดหงิดนี้กำลังบอกเราว่าเราต้องการอะไร ความหงุดหงิดอาจเป็นสัญญาณว่าเราต้องการอิสระมากขึ้น ต้องการความสร้างสรรค์มากขึ้น หรือต้องการความสัมพันธ์ที่จริงใจมากขึ้น ส่วนที่ สี่ กลยุทธ์การตัดสินใจด้วยสัญชาตญาณ
สิบสาม การทดสอบตัวเราในอนาคต The Future Self Test เมื่อต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ จงจินตนาการว่าตัวเราในอีกหนึ่งปีหรือ ห้า ปีข้างหน้ากำลังมองย้อนกลับมาที่การตัดสินใจนี้ จงถามว่า ตัวเราในอนาคตที่ประสบความสำเร็จของเราจะแนะนำอะไรเราในวันนี้ การทำเช่นนี้เป็นการใช้ภูมิปัญญาจากจิตใต้สำนึกที่สามารถคาดการณ์ผลกระทบระยะยาวได้ สิบสี่ การใช้กฎ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ สำหรับทางเลือกที่สำคัญจงกำหนดกฎเหล็กว่า เราจะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดในวันแรก และรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่มีการตัดสินใจ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ จงปล่อยให้จิตใต้สำนึกและสัญชาตญาณได้ทำงาน การตัดสินใจมักจะปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนและง่ายดาย หลังจากที่เราได้พักจากการคิดมาก สิบห้า การกำหนดทางเลือกที่น่าจะทำให้ใจเต้นแรงที่สุด Identifying the most heart-pounding option เมื่อต้องเลือกสองทางเลือกที่ดูสมเหตุสมผลเท่ากัน จงถามตัวเองว่า ทางเลือกใดที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น และหวาดกลัวไปพร้อมๆ กันเล็กน้อย บ่อยครั้งที่เสียงหัวใจจะนำเราไปสู่เส้นทางที่ท้าทาย แต่ให้การเติบโต การเลือกเส้นทางที่ทำให้ใจเต้นแรงคือการเลือกที่จะเติบโต สิบหก การใช้เทคนิคเหรียญพลิกกลับ The Flip the Coin Technique เมื่อเราลังเลระหว่างสองทางเลือก จงกำหนดให้ทางเลือกหนึ่งเป็นหัว และอีกทางเลือกหนึ่งเป็นก้อย แล้วโยนเหรียญ เมื่อเหรียญกำลังลอยอยู่หรือเมื่อตกลงมา จงสังเกตว่าเราแอบหวังให้เหรียญออกหน้าไหน ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในทันทีนี้ มักเป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดของสิ่งที่หัวใจของเราต้องการอย่างแท้จริง ส่วนที่ ห้า การเอาชนะความกลัวการไม่สอดคล้อง การทำตามหัวใจมักจะหมายถึงการเลือกเส้นทางที่แตกต่างจากผู้อื่น เราต้องพัฒนาความกล้าหาญที่จะก้าวออกจากความคาดหวังภายนอก สิบเจ็ด การตระหนักถึงต้นทุนของการเอาใจผู้อื่น Recognizing the cost of people pleasing การไม่ฟังหัวใจของเราเพราะกลัวการทำให้คนอื่นผิดหวัง นั้นมีต้นทุนที่สูงมาก จงตระหนักว่าการเอาใจผู้อื่นมากเกินไป จะนำไปสู่ความขับข้องใจ ความรู้สึกไม่จริงใจและการสูญเสียตัวตนในที่สุด จงฝึกเรียนให้ความสำคัญกับความสงบภายใน เหนือการอนุมัติจากภายนอก สิบแปด การสร้างพื้นที่ความไม่สอดคล้องอย่างจงใจ Intentionally creating misalignment space จงเริ่มต้นด้วยการทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวันที่ขัดแย้งกับความคาดหวังของผู้อื่น เช่น แต่งตัวในแบบที่เราชอบจริงๆ เลือกเมนูอาหารที่เราอยากกินจริงๆ การฝึกการตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ ตามความต้องการของเรา เป็นการฝึกกล้ามเนื้อการต่อต้านแรงกดดันภายนอก สิบเก้า การยอมรับความผิดหวังของผู้อื่น Accepting the other person's disappointment การฟังหัวใจตัวเองอย่างแท้จริง มักจะทำให้คนรอบข้างรู้สึกผิดหวังหรือสับสน จงตระหนักว่าเราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของผู้อื่นได้ และความรับผิดชอบหลักของเราคือความสุขและความจริงแท้ของเราเอง จงฝึกการสื่อสารการตัดสินใจของเราอย่างสุภาพ แต่เด็ดขาด ยี่สิบ การเปลี่ยนการหาเหตุผลเป็นการสื่อสารคุณค่า Shifting from justifying to communicating value เมื่อเราตัดสินใจตามหัวใจ จงหลีกเลี่ยงการพยายามหาเหตุผลทางหลักตรรกะที่สมบูรณ์แบบ เพื่ออธิบายให้ผู้อื่นฟัง แต่จงสื่อสารว่าการตัดสินใจนี้สอดคล้องกับคุณค่าและเป้าหมายของเราอย่างไร การสื่อสารที่เน้นคุณค่า เป็นการแสดงความเคารพต่อการตัดสินใจของเราเอง ส่วนที่ หก การสร้างวินัยแห่งความแท้จริงในระยะยาว การฟังหัวใจเป็นทักษะที่ต้องฝึกฝน และทำซ้ำอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่สิ่งที่ทำเพียงครั้งเดียวแล้วจบ ยี่สิบเอ็ด การทำการตรวจสอบหัวใจรายวัน Daily Heart Check-in ทุกเช้าหรือเย็นจงใช้เวลา ห้า นาทีเพื่อถามตัวเองว่า วันนี้เราทำอะไรที่สอดคล้องกับคุณค่าหลักของเราไปแล้วบ้าง มีส่วนใดของชีวิตที่เรากำลังละเลยความต้องการที่แท้จริงของเราอยู่บ้าง อะไรคือสิ่งเล็กๆ ที่เราจะทำตามหัวใจของเราในวันพรุ่งนี้ การตรวจสอบเป็นประจำนี้ช่วยรักษาความเชื่อมโยงกับเสียงภายในของเรา ยี่สิบสอง การเรียนรู้จากความล้มเหลวทางสัญชาตญาณ Learning from intuitive failures เมื่อเราทำตามสัญชาตญาณแล้วผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามที่หวัง จงอย่าตำหนิตัวเอง แต่จงมองเป็นข้อมูล จงถามว่า นี่คือความล้มเหลวทางสัญชาตญาณหรือความล้มเหลวในการนำไปปฏิบัติ การเรียนรู้จากความผิดพลาด ช่วยให้เราพัฒนาความแม่นยำในการตีความเสี่ยงภายในของเราในอนาคต ยี่สิบสาม การสร้างชุมชนแห่งความแท้จริง Building an Authentic Community จงใช้เวลากับคนที่สนับสนุนการตัดสินใจตามหัวใจของเรา และคนที่กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง การอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ยอมรับความแตกต่าง และการตัดสินใจที่ไม่เป็นไปตามแบบแผน จะช่วยเสริมความกล้าหาญของเรา ยี่สิบสี่ การสร้างสัญลักษณ์ทางกายภาพเพื่อเชื่อมต่อกับหัวใจ Creating a physical heart connection ritual ก่อนการตัดสินใจที่สำคัญ จงสร้างพิธีกรรมเล็กๆ น้อยๆ เพื่อเชื่อมต่อกับความรู้สึกภายใน เช่น การวางมือบนหัวใจ การจุดเทียน หรือการนึกถึงสัญลักษณ์บางอย่าง การกระทำเชิงสัญลักษณ์เหล่านี้ ช่วยให้เราเปลี่ยนจากโหมดตรรกะ เข้าสู่โหมดสัญชาตญาณได้เร็วขึ้น การเป็นคนที่ฟังหัวใจตัวเองมากขึ้น คือการตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความหมายและเป็นอิสระค่ะ จงเริ่มต้นวันนี้ด้วยการทำแบบฝึกหัด ถ้าเงินไม่ใช่ปัญหา เพื่อค้นพบคุณค่าหลักที่แท้จริงของเรา และให้เวลากับตัวเองในการเงียบและรับฟัง การฝึกฝนความกล้าหาญที่จะเชื่อมั่นในตัวเอง คือการลงทุนที่ดีที่สุดในความสุขที่ยั่งยืนค่ะ